มีความรู้สึกแบบ
เออเอาแป๊บแป๊บแป๊บเขาบอกว่าแป๊บหนึ่งเอาชนหน่อยเอาชนชนชนน้องหน่อย เอาชนหน่อยลูกเอาชนชนเอากินนมชนหน่อยอ่ะเอาดูดนมโชว์หน่อยเอาดูดนมโชว์หน่อยค่ะอ่ะ
ไม่
อ่ะกิน
ไม่ ดัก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 
อ่า อ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยว no no อ่ะชนค่ะอ่ะชนชนชนแล้วก็ดูดค่ะ ดูดอย่างเงี้ยอ่ะเฮ้ยน้องเพชรดูดอ่ะพี่พลอยชนจุ๊บอ่ะพี่พลอยดูดหน่อยพี่พลอยดูดนมหน่อย อ่ะ อืมดูดนมหน่อย หนูดูดนมนะ
ไม่
อ๋อ
ไม่ไม่
อ๋อเปื้อนเลยเหรอคะ อืมอะไร เก่งเก่งเก่ง
เพื่อน
อันไหนไหนเปื้อนไหนลูกอืม อ๋อเปื้อนอืม เช็ดออกละ อ่ะดูดนมโชว์หน่อยดูดนมโชว์หน่อย
ไม่ไม่
ไม่ไม่ อ่ะพี่พลอยเอาพี่พลอยเอาหลอดใส่สิลูก เอาหลอดใส่เอาไหนพี่พลอยโชว์หน่อย อ๋ออันนี้ก็เอาหลอดออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาหลอดใส่ลูกเอาหลอดใส่หลอดใส่ โอเค เอาหลอดใส่นะคะ คุณหมอบอกว่าให้หนูดูด ดูดหลอดได้แล้วดูดกล่องได้แล้วให้หนูอ่า
เปลี่ยนเปลี่ยน
น่ะฟันจะได้สวยๆไหนยิ้มสิไหนฟันสวยไหมยิ้มสิคะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อแม็กกี้เมาส์เปลี่ยนแล้ว แม็กกี้เมาส์ no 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 แม็กกี้เมาส์เปื้อนแล้วไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะคะ โอ้เห็นไหมว้ายโดนยายแล้ว ว้ายเปื้อนเลย นั่นเห็นไหมเราเชื่อเช็ด เอาทิชชู่สิลูก
ฮ่าฮ่า
อ่ะดูดค่ะเอาชนค่ะชนกันค่ะ
ฮ่า
เอาชนหน่อยชนหน่อยชนชนนม
ฮ่า
เอานนเอาไม่ไม่น้องเพชรเอาชนหน่อยชนแก้วหน่อย อ่า นั่นไงที่
มือมือ
มือมือมือ
แก้ว
อ่าชนแก้วชนแก้วชนแก้วกับชนนมนะ
แก้ว ของแก้ว
อืมชนนมนะเอาชนชนเอาชนอีกครั้งหนึ่ง
แก้
เอาชนอีกครั้งหนึ่ง
วแก้ว้
ชนแก ว <laughs> ไหนอ๋อได้ครึ่งเองดูดูพี่พลอยดูดใหญ่เลยไหนน้องเพชรดูดสิ
เก่ง
โอเค ไหนไหนไหนนะพี่
มนมน
โอ้หล่นแล้วลูกหล่นแล้วนี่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 โอ้นี่นี่ไม่ทำหกสิลูกหนูต้องกินให้ดีๆกินเยอะๆหน่อยกินเยอะๆกินเยอะๆหน่อยลูกกินเยอะๆ
เปลี่ยนแน่
กำลังหลอกกินนมเลยพี่น้องกินขวด
เปลี่ยน แน่
เห็นไหม ยายจะวางไว้ตรงนี้นะถ้าใครหิวมากินนะ จะให้เริ่มออกขวดแล้ว จะเป๋าอยู่ไหน จะเป๋า